สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush ครับผมกลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับเกี่ยวกับการ แก้ทางโรเจอร์นะครับ ว่าสามารถที่จะทำยังไงถึงจะแก้ทางเขาได้บ้างนะครับ คือต้องบอกว่าโรเจอร์เป็นตัวละครที่เข้ามาแล้วแม่งโหดมากนะครับ แบบ โหดแล้วก็เก่งนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าตัวละครอันดับแรกเราจะต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่เราต้องพิจารณาก็คือเป็นเรื่องของธาตุนะครับโรเจอร์เป็นธาตุสีเขียวนะครับ เขาชนะสีฟ้าได้นะครับ หมายความว่าถ้าคุณเล่นแชงก็ชนะแชงนะครับ เล่นธาตุสีฟ้า แต่ธาตุที่เขาแพ้ที่นะครับ ก็คือเป็นธาตุสีแดงนะครับ แต่แพ้ก็เหมือนไม่แพ้นะครับ เพราะว่าแม่ง เอ่อ stat เขาโหดมากนะครับ แต่ว่าทีนี้อันดับแรกถ้าเราจะจัดการโรเจอร์ได้อย่างอยู่หมัดเราต้องเป็นธาตุสีแดงครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับ มาดู คุณสมบัติของเขานิดนึงนะครับผมของเขาก็คือจะมีการ นะครับฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่น cooldown skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหแม่งอันนี้แม่งโหดจริงนะ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ก็จะมีการเด้งเลือดนะครับ เหมือนเขาจะเป็นอมตะเลยนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมว่าบางทีก็โดน skill เดียวตายนะครับ ก็คือเหมือนกับโดนโดนเยอะนะฮะโดนโดนโดนอัดเยอะอะไรเงี้ย วิธีแก้ทางตรงนี้คืออย่าทำให้เขาล้มแล้วกัน นะครับ พยายามตีพยายามตีสองจังหวะนะครับ พยายามตีสองจังหวะ คือโรเจอร์ต้องตีให้ได้สองจังหวะ เออนะ คือคือตรงเนี้ยผมเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ คือมันจะเด้งเลือด มันจะเด้งเลือดก็ต่อเมื่อแบบ ได้รับโจมตีหนักอะไรเงี้ย ได้รับโจมตีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเขาได้รับโจมตี ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนกับว่าเราตีไม่ให้ล้มอ่ะ เอางี้ว่ะไม่รู้นะ ผมเวลาผมเจอโรเจอร์ผมจะตี ผมจะตีไม่ให้ล้มอ่ะครับ เพราะถ้าล้มแม่งเด้งเลือดเลย ผมงงกัน ผมไม่เข้าใจว่า แปลไทยเป็นไทยเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะ ก็ อันดับอันดับอันดับที่สองคือพยายามนะครับ ตีสองจังหวะ และวันนี้ผมจะมา โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ กับตัวละครที่สามารถรับมือเขาได้ตัวแรกนะครับ ต้องให้ตัวนี้เลยนะครับ เป็นก็อดอุซปนะครับก็อดอุซปคุณจะเลเวลแปดสิบก็ได้นะครับ แต่ขอเป็นแปดสิบขึ้นไว้ก่อนนะครับ ตัวละครนี้คุณต้องมีนะ ถ้าถ้าคุณต้องการจะปราบโรเจอร์นะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าสร้างความเสียหายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่น cooldown ของ skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูธาตุที่ได้เปรียบนะครับ หมายความว่า เอ่อโรเจอร์เป็นธาตุสีสีสีเขียว ตัวก๊อตเองนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ อีกตัวละครที่ผมมีและผมแนะนำนะครับ ก็คือกราฟนะครับ คือกราฟเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่า สามารถรับมือรับมือได้นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายประเภทกัปตันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อและย่น cooldown skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับการโจมตีศัตรูประเภทกัปตันนะครับ เออ ประมาณนี้นะ แล้วก็แบบสามารถลด cooldown ได้แล้วก็เด้งเลือดได้นะครับ ความเสียหายได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก Attacker โรเจอร์เป็น Attacker นะครับ ก็สามารถรับความเสียหายได้เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่รับโอเด้งนะครับ โอเด้งแม่งเถื่อนไปนะ อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่สามารถจัดการโรเจอร์ได้ใน skill เดียวนะครับ ก็คือเป็นโรโรนาโซโลนั่นเองนะครับ เพราะเขามีคุณสมบัติในการติด cri นะครับ การติด cri ถ้าคุณมีเลเวลร้อยบอกเลยว่าคุณสู้โรเจอร์ได้สบายนะครับ แต่ว่าคุณต้องจำเป็นต้องหลบ skill เขาให้ได้นะครับ หลบ skill เขาให้ได้ เล่นให้ดีนะครับ คือ skill play คุณต้องมีอ่ะ ถ้าคุณจะเดินแบบ เขาเรียกว่าขออภัยนะ เดินโง่ๆเข้าไปเนี่ย ผมว่าบอกตรงว่ามันยากมากนะครับ มันยากมาก
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
อืม เอาละครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเราจะรับมือได้ไหมนะ คือหลักๆมันอยู่ที่ทีมเราด้วยนะครับ เนี่ยเจอลูฟี่มารินฟอร์ดนี่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะ โอ้โห แล้วมันไปยืนกับเขาด้วย อืม ถ้าทีมไม่เป็นงานเนี่ยเราจะลำบากครับ เฮ้ย หลบมาก่อนใจเย็น โอ้โห รอนี่น่ารำคาญมากครับ ช็อตอีก อือหือ รอออกมาก่อน โอ้โห เกือบครับ โอเคจะได้ โดนนะ อันนี้โดนนะ หลบครับ ผมหลบครับ <laughs> ผมรีบไปหน่อยนะเมื่อกี้ ตัวตัวแล้ว เหลือเวลาตัวตัวแล้ว หลบครับ ยิงจิ้วจิ้ว โอ้โห มึนแม่งเอ้ย โอ้ ลบรุจิไปแล้ว โดนไปฮะ โอ้ เขาติดบูทมาหลบก่อน เขาติดบูทต้องหลบก่อนนะ เขาติดบูทไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ยิงยิงลอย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 ไปลอยไปลอยไปไม่โดน เออ นั่นแหละ โอ้ยเหลืออีกตัว เหลืออีกตัวนึง เอายาก เอายาก อืม เอายาก เอายาก อยู่ตรงบันไดก่อน อยู่ตรงบันไดก่อน นี่ อยู่ตรงบันไดก่อน สองตัวครับ เก็บสอง เก็บสอง ไป เยอะเรื่องเยอะแล้วเราอะฮะลูฟี่อะฮะตาย เอ็งไปไหนมาเนี่ยฮะ <laughs> มาตอนมาตอนเกมปิดเนี่ย กันธงแล้วครับตอนนี้ มีตัวมาล่างวะเดี๋ยว มีตัวมาล่างมีตัวมาล่าง รอเหรอโหรอว่ะเพื่อน รอก็ได้รอก็ได้แต่ผมไม่รอคุณนะ ไอ้โดนมึงดีโดนมึงดี เดี๋ยวเดี๋ยวกันธงก่อนเร็วกันธง ต้องรีบต้องรีบฆ่าแล้วไปกันธงนะ โอ้โหโดนแล้วทำไมไม่กันนะพี่ อืม หนักเลยครับตอนนี้ โอ้ยทำไมครับไม่กันธงวะ เอาละครับเพื่อนๆก็หลักๆนะครับ ที่ผมเล่นให้ชมนะครับก็ เออไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆต้องเล่นในด้านของ God Usopp อย่างเดียวนะ เพื่อนๆสามารถเล่นสายสีแดงตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ตัวละครอาจจะต้องฟูนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงนะผมแถมให้นิดนึงสำหรับสายสีแดงนะครับ เอ่อ สาย ผมสายแถมนิดนึงนะครับสำหรับสายสีแดงที่เพื่อนๆ ต้องจัดเลยนะครับก็คือเป็นของ New World นั่นเองนะครับเป็นโลกใหม่สังเกตว่าผมใช้โลกใหม่อย่างเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้ meta มันเป็นสีเขียวใช่ป่ะผมใช้แต่โลกใหม่เลยโลกใหม่คืออะไรครับโลกใหม่คือสร้างความเสียหายธาตุที่เสียเปรียบเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยเพื่อนๆนะฮะซึ่งโลกใหม่เนี่ยถือว่าจัดยากนิดนึงเพราะว่าสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวสีดาวเยอะมากนะครับเออใช้ตัวสีดาวเยอะมาก อันอื่นผมเอาไว้ลองเลยไว้ลองเลยถ้าผมจะเอาแค่โรเจอร์นะเออนะครับแต่ผมจะจัดไว้จะจัดไว้สอง สอง สองอย่างนะครับสองอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่แกนลายใส่อะไรด้วยนะครับมันก็จะ เป็นอีก step หนึ่งนะ เป็นอีก step หนึ่งนะครับแต่อันนี้ผมจัดเป็นโลกใหม่อย่างเดียวนะครับก็เอาไว้เจอโรเจอร์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆเจอโรเจอร์เธอสายสีเขียวเนี่ยยังไงเราชนะแน่นอนนะครับใช้ skill play นิดหน่อยนะครับเราชนะแน่นอนนะครับ ก็ คลิปนี้ผมเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับว่าเทคนิคพวกนี้จะสามารถใช้ได้ไหมนะครับ แล้วได้ไม่ได้ยังไง เม้นบอกหน่อยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะงั้นผมต้องไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย